สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องข้อมูลที่น่าสนใจจากเอ่อ Kinjoe Saves นะครับ เป็นแหล่งความรู้เรื่องเงินเงินทองทอง การออมการลงทุนที่เขาเน้นให้เข้าใจง่ายๆ สร้างพอร์ตชีวิตมั่นคงระยะยาว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องหนึ่งครับ เป็นทางเลือกสำหรับคนที่สนใจหุ้นเทค แต่ก็แบบอยากได้กระแสเงินสดด้วย
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ข้อมูลนี้พาเราไปรู้จัก NEOS หรือ Nasdaq ร้อย High Income ETF ฟังชื่อแล้ว เอ๊ะ มันยังไงนะ เพราะปกติหุ้นเทคอย่าง Apple Microsoft Nvidia เนี่ย เราจะนึกถึงการเติบโต ราคาพุ่งแรงๆ
ใช่ค่ะ
แต่ปันผลอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เน้นโตเนาะ
แต่ NEOS เนี่ย แหล่งข้อมูลเขาบอกว่าพยายามจะตอบโจทย์นี้ คือลงทุนในหุ้นเทคชั้นนำได้ แต่ก็มีโอกาสได้เงินรายเดือนด้วย
ค่ะ หลักการของ NEOS ตามข้อมูลนะคะ คือเป็น อี ที เอฟ ที่ลงทุนในหุ้นกลุ่ม NASDAQ ร้อย ก็คือบริษัทเทคใหญ่ ๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นแหละค่ะ แต่เขาเพิ่มกลยุทธ์พิเศษเข้ามา
ครับ
คือการทำสิ่งที่เรียกว่า covered call ค่ะ
Covered call อืม คำนี้อาจจะฟังดูเทคนิคนิดหนึ่ง ช่วยอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆ หน่อยได้ไหมครับว่ามันทำงานยังไงแล้วสร้างรายได้ที่ว่าได้ยังไง
ได้ค่ะ คือกองทุน NEOS เนี่ย นอกจากจะถือหุ้นเทคพวกนี้ไว้นะคะ เขาก็จะขายสิทธิ์ให้คนอื่นมาซื้อหุ้นบางส่วนที่กองทุนถืออยู่
อ๋อ ขายสิทธิ์
ใช่ค่ะ ขายสิทธิ์ในการซื้อหรือ call option ณ ราคาที่กำหนดไว้ในอนาคต พอกองทุนขายสิทธิ์ตรงนี้ปุ๊บ เขาก็จะได้เงินค่าธรรมเนียม หรือที่เรียกว่า option premium เข้ามาทันทีเลย
ครับครับ
เงินเงินส่วนนี้แหละค่ะ ที่เป็นแหล่งรายได้เสริม ที่เขาสามารถนำมาจ่ายให้ผู้ถือหน่วยลงทุนเป็นรายเดือนได้ ถ้าจะเปรียบเทียบง่าย ๆ ก็เหมือนเรามีบ้าน แล้วเราก็แบ่งพื้นที่บางส่วนให้คนอื่นเช่า เราก็ได้ค่าเช่าเข้ามาเพิ่ม นอกเหนือจากมูลค่าบ้านที่อาจจะเพิ่มขึ้นในอนาคต ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ พอเห็นภาพเลยครับ คือเหมือนได้สองต่อเนาะ ทั้งโอกาสหุ้นโต แล้วก็มีค่าเช่า เอ้ย ค่าพรีเมียมเข้ามาด้วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ มีระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ กลุ่มแรกก็คือคนที่ชอบหุ้นเทค อยากลงทุนในบริษัทดีๆ แต่ไม่อยากนั่งรอลุ้นแค่ส่วนต่างราคาอย่างเดียว
ครับ
อยากมีเงินเข้ากระเป๋าบ้างระหว่างทาง กลุ่มที่ สอง ก็คือคนที่มองหาแหล่งรายได้ประจำที่เป็นรายเดือน จากการลงทุน
อืม
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือคนที่อาจจะอยากกระจายความเสี่ยง จากสินทรัพย์ที่ปกติจ่ายปันผลอยู่แล้ว เช่นหุ้นปันผล หรือกอง REITs อยากลองหาทางเลือกอื่นที่ให้กระแสเงินสดได้เหมือนกัน แต่มีฐานเป็นการเติบโตจากกลุ่มเทคโนโลยีด้วยค่ะ
ฟังดูเหมือนจะดีนะครับ แต่ก็นั่นแหละ การลงทุนมันต้องมีอีกด้านเสมอใช่ไหมครับ ไอการทำ covered call เนี่ย มันมีข้อจำกัดหรืออะไรที่เราต้องแลกบ้างไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มีจุดที่ต้องพิจารณาสำคัญเลย คือการทำ covered call เนี่ยแม้จะได้เงินค่าพรีเมียมเข้ามานะคะ แต่มันก็เป็นการจำกัดโอกาสทำกำไรสูงสุด
อ๋อ จำกัดโอกาส
ใช่ค่ะ คือถ้าเกิดว่าตลาดหุ้นเทคมันเป็นขาขึ้นแบบแรงมากๆเลย ราคาหุ้นมันพุ่งเกินราคาที่เราตกลงขายสิทธิ์ Call Option ไว้ กองทุนก็อาจจะเอ่อพลาดโอกาสทำกำไรในส่วนที่มันเกินไปเยอะๆได้ค่ะ
เข้าใจแล้ว
ว่าง่ายๆก็คือเหมือนเรายอมแลกโอกาสกำไรแบบสุดๆ ไปเลย กับการได้รายได้ที่อาจจะสม่ำเสมอเข้ามาแทน
ครับ
แล้วก็อีกอย่างคือไอ้เงินรายเดือนที่คาดหวังเนี่ยมันก็ไม่ใช่การการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่ากองทุนเก็บค่าพรีเมียมในแต่ละช่วงได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งอันเนี้ยมันก็ผันผวนไปตามสภาวะตลาดเหมือนกัน
อืม ก็จริง
และแน่นอนค่ะ ความเสี่ยงพื้นฐานจากการลงทุนในหุ้นเทคกลุ่ม NASDAQ ร้อย เอง มันก็ยังอยู่ครบถ้วนทั้งเรื่องความผันผวนของราคาหุ้นต่างๆ
เข้าใจเลยครับ
แสดงว่ามันคือการพยายามหาจุดสมดุลระหว่างการเติบโต รายได้แล้วก็ความเสี่ยงที่เราโอเคกับมัน สรุปแล้ว NEOS ก็เหมือนเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่พยายามผสมผสานสองอย่างที่ดูต่างกัน คือโตไปกับเทคด้วย แล้วก็มีเงินสดรายเดือนด้วย ผ่านกลยุทธ์ Covered Call
ใช่ครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มองหาอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะคะ อย่างที่แหล่งข้อมูลเขาย้ำเตือนเสมอเลยค่ะ ก่อนจะตัดสินใจลงทุนอะไร ผู้ลงทุนควรจะต้องศึกษาข้อมูลรายละเอียดของกองทุนนั้นๆ ให้เข้าใจจริง ๆ ก่อน ทั้งนโยบาย ความเสี่ยง ผลตอบแทนที่คาดหวัง แล้วก็เอามาเทียบกับเป้าหมายของเราเอง กับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ด้วย
ครับ
ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็เป็นแค่การหยิบยกข้อมูลจากแหล่งข้อมูลมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณานะคะ ไม่ใช่คำแนะนำให้ซื้อหรือขายอะไรค่ะ
ชัดเจนครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันนะครับ มีประเด็นหนึ่งที่ผุดขึ้นมา น่าสนใจชวนให้คิดต่อจากเรื่องวันนี้เหมือนกัน คือพอเราเห็นกลยุทธ์อย่าง Covered Call ที่พยายามจะผสมผสานเป้าหมายที่ดูเหมือนจะตรงกันข้ามเลยอะอย่างการเติบโตกับรายได้ประจำมันก็น่าคิดนะครับว่า เอ๊ะ ในโลกการลงทุนเนี่ย มันยังมีแนวทางหรือกลยุทธ์ผสมผสานแบบอื่น ๆ อีกไหม ที่พยายามสร้างสมดุลคล้าย ๆ กันแบบนี้ นอกเหนือจาก NEOS หรือ Covered Call ก็ฝากไว้ให้ลองไปคิดต่อกันดูนะครับ